คุณสิทธิกรขยายความให้ฟังได้ไหมคะว่าอย่างกรณีของผู้ประกอบการที่ยังไม่มีเงินทุน
ครับผม
แต่อยากจะขยายกิจการ
อืม
หรือว่าอาจจะเจอปัญหาเงินฝืดเคืองอย่างโดยเฉพาะในสถานการณ์โควิดเนี่ย
ครับ
ถ้าเราต้องการเงินทุนปกติเราอาจจะไปธนาคาร
ใช่ครับ
หรือบางทีถ้าเราไม่มีหลักทรัพย์เราก็ไปนู่นเลยสินเชื่อส่วนบุคคล
สินเชื่อบุคคล
แต่การมาบสยเนี่ยมันดียังไงเดี๋ยวเมื่อกี้บอกว่าออกหนังสือค้ำประกัน
ครับ
การออกหนังสือค้ำประกันแล้วขั้นตอนกระบวนการมันจะเป็นยังไงคะ
คือมีข้อดีหลักๆนะครับก็คือ 2เรื่องนะครับเรื่องแรกคือว่า
ค่ะ ค่ะ
แทนที่ผู้ประกอบการเองต้องไปหา ที่ดินนะครับหรือสิ่งปลูกสร้าง
อืม
แล้วก็ SME เองส่วนใหญ่ก็จะคุ้นชินในเรื่องของบ้านแลกเงินรถแลกเงิน
อ๋อ
ซึ่งเป็นหรือว่าสินเชื่อบัตรเครดิต
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะที่เป็นพ่อค้าแม่ขายเองเนี่ย
ค่ะ
อันนั้นเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับการที่มาพูดคุยกับบสยเองเนี่ยทางบสยเองก็จะมาแนะนำนะครับว่าถ้าท่านต้องการสินเชื่อเนี่ยวงเงินอาจจะสัก100,000 บาท
ค่ะ
นะครับเราค้ำได้ถึง40ล้านนะครับต่อรายนะครั้บ
โอ ขั้นต่ำเท่าไหร่คะ
ขั้นต่ำตั้งแต่ 10,000 บาทครับ
อ๋อค่ะ
สูงสุดถึง 40ล้านเลย
เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการแบบเล็ก
ตั้งแต่ Micro SME พ่อค้าแม่ขาย
ๆอืม
เรียนคุณหนิงว่ายังมีพ่อค้าแม่ขายอีกมากนะครับที่ไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ประกอบการ SME ที่กลุ่มไมโคร
อ๋อค่ะ
ดังนั้นเองท่านมาติดต่อบสยเองเนี่ยแทนที่จะควักกระเป๋าแล้วก็ใช้สินเชื่อบัตรเครดิตนะครับซึ่งอัตราดอกเบี้ยเนี่ย
อืม
เริ่มต้นที่ 17% ต่อปี หรือถ้าเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยอัตราดอกเบี้ย
ค่ะ
24% ต่อปี
โหดมาก
2% ต่อเดือนนะครับหรือถ้าเป็นสินเชื่อนอกระบบก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับดังนั้นการมาพูดคุยกับบสยเองเนี่ยบสยเองก็จะแต่งเนื้อแต่งตัวให้นะครับแล้วก็เรียกว่าดีไซน์ว่า
ค่ะโหดมาก ใช่ อืม
ถ้าท่านต้องการสินเชื่อ100,000 บาทเนี่ยหลักประกันเนี่ยที่ธนาคารต้องการนะครับท่านอาจจะมีที่ดิน
อืม
นะครับที่มีมูลค่าเนี่ย ที่ อาจจะอยู่สัก 30% นะครับแต่ว่าสถาบันเงินต้องการ 40% ทางบสยเองก็มาเติมเต็มในส่วนของหลักประกันตรงนี้ให้
ค่ะ อา อ๋อ
นะครับครับแล้วก็แนะนำว่า ถ้าธุรกิจแบบนี้เองเนี่ยธนาคารไหนบ้างนะครับ
ค่ะ
เราค้ำประกันทุกธนาคารนะครับ
ธนาคารพาณิชย์เนี่ยนะคะ
ที่ธนาคารพาณิชย์นะครับหรือและรวมถึงสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐด้วย
ค่ะ ค่ะ
ทุกที่นะครับ
ค่ะ
ก็เป็น partner เป็นพันธมิตรของทางบสยนะครับแล้วก็แนะนำให้ผู้ประกอบการ
อืม
SME เองเนี่ยเข้าถึงสินเชื่อที่เหมาะสมกับธนาคารนั้นๆมีคำแนะนำให้ด้วยครับ
อ๋อมีคำแนะนำให้ด้วย เพราะฉะนั้นพอเข้ามาปรึกษาบสยปุ๊บเนี่ยบสยออกหนังสือค้ำประกันให้ก็เอาหลักทรัพย์ที่เรามีพร้อมกับหนังสือค้ำประกันของบสย
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นส่วนของบสยเนี่ยเข้าไปเป็นหลักประกันยื่นกู้กับสถาบันการเงิน
ไปยื่น กับธนาคารได้เลยแต่ทีนี้ถ้าหากว่าไปยื่นปุ๊บได้เงินมาเอามาประกอบธุรกิจแล้วมันขาดทุนมันไปไม่ไหวมันจ่ายไม่ได้
ถูกต้องครับ ผมเชื่อว่า SME ทุกท่านเองครับบริการยอดสินค้าเยี่ยมหากเกิดเหตุที่ไม่คาดฝันนะครับ
อืม
สำหรับผู้ประกอบการ SME เองที่ถือหนังสือค้ำประกันบสยเองเนี่ยอันดับแรกเองส่วนใหญ่สถาบันเงินก็จะเชิญทาง SME เองเนี่ยไปปรับโครงสร้างหนี้
ค่ะ
กับสถาบันการเงินก่อน
ค่ะ
ปรับไม่ไหวแล้วในส่วนนี้แหละครับที่ผู้ประกอบการเองสามารถที่จะเจรจาพูดคุยว่า โอเคบ้านเนี่ยยังไม่ขอให้ธนาคารเนี่ยเข้าไป ยึดนะ
ยึดอืม
ขอใช้หนังสือค้ำประกันของบสยเนี่ยเป็นส่วนในการเคลม ทางสถาบันการเงินก็ส่งลูกค้ารายนี้หลังจากปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยมาที่บสยบสยก็จะมีมาตรการก็เรียกบสยพร้อมช่วย
อืม
รองรับให้ SME เองเนี่ยสามารถที่จะเรียกว่า เบาตัวเบาแรงตอนที่ปรับโครงสร้างหนี้
อ๋ออ๋อค่ะ
นะครับเรามี มาตรการบสยพร้อมช่วยนะครับ
ค่ะ
เป็นมาตรการ3สีนะครับผมยกอย่างเช่นถ้าลูกหนี้เองเนี่ยมีหนี้สัก
ค่ะ
100,000 บาท
ค่ะ
ปรับโครงสร้างหนี้กับสถาบันการเงินแล้วไม่ไหวจริงๆสถาบันการเงินส่งมาเคลมกับบสยนะครับ มาตรการสีเขียวเนี่ยท่านเองชำระ 10% ก่อน 10,000 บาทก่อน
อืม ค่ะ
อีก 90,000 บาทเองเนี่ยผ่อนยาวๆ7ปี
โอ
อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0เนี่ยครับคุณหนิง
้ โอ้โฮ <chuckles>
ก็ทำให้ผู้ประกอบการเองเนี่ยเขาเบาตัวเบาแรง
หายใจหายคอได้เออ
ใช่ครับแล้วกลับไปเป็นลูกหนี้ปกติกับสถาบันได้เร็วขึ้น
โอ้โฮ
ส่วนมาตรการสีเหลืองแล้วก็สี ม่วงนะครับเราเน้นตัดต้นก่อนตัดดอก
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญทำให้ลูกหนี้เองเนี่ย
ค่ะ
ชำระเงินต้นตัดต้นได้เร็วขึ้น
อืม
ภาระหนี้เขาก็จะเบาแรงขึ้นแล้วก็กลับไปเป็นลูกหนี้ปกติได้เร็วขึ้น
ค่ะ อ
ก็เรียกว่าเป็นประโยชน์ของบช.ทั้งสองส่วนเลยนะครับคือใช้หนังสือค้ำประกันของบช.เองเนี่ยในการแทนหลักทรัพย์ในการยื่นกู้กับสถาบันการเงิน
ืม ค่ะ
และในกรณีที่เกิดเหตุอย่างที่คุณหญิงบอก
ค่ะ
ไม่พึงปรารถนานะครับพวกเราก็ต้องช่วยกัน
เออ
ธนาคารพาณิชย์ปรับโครงสร้างหนี้ไม่ไหวแล้วส่งมาเคลมกับบสย.ก็มาเปิดมีโอกาสปรับโครงสร้างหนี้กับบสย.ได้อีกรอบหนึ่ง
ค่ะ โอ้โฮคุณคะบสยดีงามขนาดนี้เนี่ยผู้ประกอบการส่วนใหญ่เขารู้ไหมคะว่ามีองค์กรนี้อยู่เนี่ยองค์กรของรัฐอยู่เนี่ย <chuckles>
ครับ นี่แหละครับผมถึงอยากจะโปรโมทบอกว่า อยากให้ผู้ประกอบการ SME เองนะครับเวลาจะนึกถึงสินเชื่อครับ
ค่ะ
เบื้องต้นอาจจะติดต่อพวกเราบช.ก่อนก็ได้นะครับ
อืม
ที่หมายเลข 028909999 นะครับ
ค่ะ
บช.เองเราจะมีศูนย์ที่ปรึกษาด้านการเงิน FA Center ในนั้นก็จะมีเรียกว่าอดีตรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ของแต่ละธนาคารเนี่ยเป็นหมอหนี้เป็นหมอใหญ่ให้คำปรึกษาฟรีนะครับไม่คิดค่าบริการใดๆ
ให้คำปรึกษาเลย อื ม โอ้โฮค่ะ
ดังนั้นเองผู้ประกอบการ SME เองที่มีปัญหาเรื่องของหนี้
ค่ะ
อยากจะปรับโครงสร้างหนี้กับสถาบันการเงินแต่ไม่แน่ใจว่าจะเริ่มคุยกับสถาบันการเงินอย่างไรดี
อืม
ติดต่อ FA Center นะครับหมอหนี้ก็อาจจะแนะนำว่าวิธีการเจรจาตกลงกับสถาบันการเงินในแต่ละเคสเนี่ยควรเจรจาอย่างไรควรยื่นหนี้เท่าไหร่
ค่ะ
ควรจะต่อรองเรื่องหลักประกันอย่างไร
อา
นะครับ
ค่ะ
อาจไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้าที่ถือหนังสือค้ำประกันของบชย.นะครับ ลูกค้าของสถาบันการเงินไหนก็ได้นะครับติดต่อที่ FA Center ได้
อืม อืม
นะครับบางเคสเองเนี่ย ต้องเรียกว่าเป็นเส้นผมบางภูเขา
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าท่านแก้เองเนี่ยอาจจะใช้เวลาหลายเดือน
อืม
ลองพูดคุยกับหมอหนี้ของบชย.ก่อนมีประสบการณ์สูงมากครับแล้วก็แนะนำให้ท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะเป็นที่พึ่งเลยว่างั้นเถอะบสยเป็นที่พึ่งของผู้ประกอบการ
เป็นที่พึ่งได้ใช่ถูกต้องครับ
SME เลยนะคะ